สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงความจริงของการเขียนโปรแกรมนะครับซึ่งเป็นความจริงที่ผมอยากจะมาพูดให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าวิดีโอนี้นะครับไม่ได้จะมาทำให้ผู้เริ่มต้นทุกคนนะครับหรือว่าคนที่กำลังเรียนรู้อยู่ตอนนี้เนี่ยท้อแท้ท้อใจนะครับแต่ผมอยากจะมาให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจในสิ่งที่ผมอยากจะสื่อนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมีกราฟอันหนึงนะครับอยากให้ทุกคนดูแล้วจะให้ทุกคนเนี่ยมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งสิ่งนี้ในการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมนั่นเองนะครับอันดับแรกเนี่ยผมจะต้องพูดนะครับต้องบอกจากใจเลยนะฮะว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากนะครับผมตามประสบการณ์ที่ผมเนี่ยได้อยู่ในวงการนี้มานะครับบอกเลยว่าการเรียนรู้การเขียนโปรแกรมเป็นเรื่องที่ยากนะครับแต่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้มันได้นะครับผมทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับปกติเนี่ยผมมักจะแบบว่าให้กำลังใจทุกคนใช่ไหมแล้วผมก็พยายามจะบอกเสมอว่าอย่าไปคิดว่าอะไรมันยากใช่ไหมฮะใช่ครับผมเนี่ยก็ยังยืนยันว่าผมอยากให้ทุกคนคิดแบบนั้นเสมอนะครับก็คืออย่าไปคิดว่าอะไรมันยากเกินไปแต่หมายถึงว่าเรื่องของการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องเรียนรู้อีกเยอะมากนะครับดังนั้นเนี่ยผู้เริ่มต้นนะครับหลายๆคนเลยที่ผมเห็นก็มักจะมีความรู้สึกนี้ก็คือเวลาไปเจอปัญหานะครับติดบั๊ก error นะครับในระหว่างการเรียนรู้นะครับบางคนเนี่ยก็ท้อแล้วก็ล้มเลิกไปเลยนะครับแต่มีบางส่วนเท่านั้นที่แบบอดทนเวลาเจอปัญหาก็แก้หาวิธีแก้อยู่อย่างนั้นนะครับทำมาเรื่อยๆฝึกฝนตัวเองจนเขาสามารถหลุดจากตรงเนี้ยได้แล้วก็เป็นคนที่สามารถพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นได้นะครับผมก็ตรงนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูกราฟตัวนี้ฮะ ซึ่งไอ้กราฟตัวเนี้ยมันจะแบ่งเป็น3ช่วงนะครับทุกคน3ช่วงนี้มีช่วงอะไรบ้างก็มาดูนะครับทุกคนนะฮะสังเกตว่ากราฟเนี่ยมันจะมีจุดนะครับเริ่มต้นก็คือจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมนะครับดูตาม cursor เมาส์ผมได้เลยนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะสูงมากนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะค่อยๆลงลงมาลงมาลงมา ซึ่งตรงเนี้ยผมจะขอเรียกมันว่า the dip นะฮะก็คือจะเป็นจุดต่ำตรงเนี้ยนะครับแล้วพอเราผ่านช่วงนี้มาเนี่ย เราก็จะขึ้นไปแบบสูงได้ไวมากนะครับประมาณนี้นะฮะทีนี้มาอธิบายเพิ่มเติมกันว่าไอ้กราฟเนี่ยมันหมายถึงอะไรนะครับก็มาดูช่วงแรกกันก่อนนะครับตรงเนี้ยผมขอเรียกมันว่าช่วง the early excitement นะครับหรือว่าช่วงที่ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นศึกษาเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับผมตรงเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความตื่นเต้นที่เราจะมีกับการเริ่มต้นเรียนรู้การเขียนโปรแกรมเนี่ยเยอะมากนะครับตัวผมเองก็เคยเป็นเช่นกันนะครับผมยังจำได้ดีความรู้สึกนั้นนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยเราจะรู้สึกว่าไอตอนที่เราเพิ่งเริ่มต้นเรียนเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับเราจะรู้สึกว่าโอ้โหมันน่าสนใจมากมันมีอะไรให้เราเรียนรู้เยอะแยะไปหมดนะครับมันตื่นเต้นนะครับเราอยากจะตื่นเช้ามาศึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบให้เราแบบเก่งขึ้นอ่ะ นะครับอยากจะมาทำฝึกฝนอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งไอ้ช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่เรารู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ เรารู้สึกว่ามันแบบมี reward นะครับเยอะแยะไปหมดเลยก็คือแบบเวลาทุกคนแก้ปัญหาอะไรได้นะฮะปัญหาเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับเรารู้สึกว่าเอ้ยเราได้ reward ก็คือแบบได้กำลังใจได้แรงบันดาลใจได้แบบเหมือนรับรางวัลน่ะนะครับได้พัฒนาตัวเองได้ฝึกฝนตัวเองอะไรแบบนี้นะครับทีนี้เนี่ยพอทุกคนผ่านช่วงนี้ไปเนี่ยก็คือช่วง early excitement เนี่ยนะครับทุกคนจะเริ่มนะครับมาถึงช่วงนี้แหละก็คือจะเป็นช่วงที่มันค่อยๆเห็นไหมดูกราฟนะครับกราฟมันค่อยๆลงมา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 นะครับซึ่งตรงเนี้ยผมจะเรียกมันว่าช่วง the dip นะครับ the dip เนี่ยถ้าแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยเลยก็คือแบบเป็นการจุ่มหรือว่าแบบเป็นช่วงตกต่ำประมาณเนี้ยนะครับผมหรือว่าใครที่อยู่ในโลกคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็น่าจะรู้ดีว่าเอ้ย buy the dip buy the dip อ่ะก็น่าจะเข้าใจดีก็ประมาณนั้นแหละนะครับซึ่งไอ้ช่วงเนี้ยนะครับเป็นช่วงที่ 2 แล้วนะครับของการที่เราเนี่ยเรียนรู้นะครับแล้วก็ฝึกฝนตัวเองซึ่งตรงนี้ครับมาแปลนิดหนึ่งก็คือ after a while the reward vs effort is reduced this is the dip นะครับตรงเนี้ยก็หมายถึงว่าพอมันผ่านช่วงระยะเวลาช่วงแรกมาเนี่ยนะครับไอ้พวกรางวัลต่างๆ reward ต่างๆความพยายามอะไรของเราเนี่ยมันจะเริ่มลดลงนะครับเนี่ย is reduced นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือเรียกว่า the dip นะครับทำไมช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ผมอยากบอกทุกคนเลยพูดง่ายๆเลยว่าเป็นช่วงที่แบบมันวัดใจทุกคนมากนะครับผมมันวัดทุกอย่างเลยนะฮะมันจะมีสิ่งที่จะมาทดสอบทุกคนเนี่ยทุกอย่างนะครับซึ่งผมจะบอกว่าไอ้ช่วง the dip เนี่ยนะครับมีคนเยอะมากๆนะที่ตอนนี้ผมเชื่อว่าอาจจะอยู่ในช่วงนี้นะครับรวมถึงอาจจะเป็นตัวผมเองด้วยก็ได้นะครับผมซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับที่ผ่านจากช่วงแรกมาแล้วเนี่ยนะครับช่วงแบบเริ่มต้นมาแล้วเนี่ยพอเริ่มทำมาสักพักเราจะอยู่ในช่วงนี้กันก็คือ the dip นะฮะไอช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่มันจะแบบทดสอบเราเยอะมากนะครับก็คืออย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราแบบเรียนรู้เรื่องอะไรใหม่ๆเจอปัญหาอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่ได้แบบอยากจะทำมันเหมือนช่วงแรกอะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้แบบโหมีความทะเยอทะยานเหมือนช่วงแรกที่เราเริ่มต้นนะครับไอความรู้สึกตื่นเต้นนะฮะความที่แบบแรงบันดาลใจอะไรต่างๆเนี่ยมันจะหายไปละช่วงนี้มันจะหายไปเยอะมากนะครับแล้วบางคนเนี่ยนะครับถึงขั้นแบบว่าล้มเลิกไปก็มีเพราะว่าเวลาไปเจอปัญหาอะไรเงี้ยคือพอแก้ไม่ได้นะครับหรือเจออุปสรรคต่างๆมากมายนะครับก็จะล้มเลิกไปเลยช่วงนี้นะไอ้ช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ผมเนี่ยบอกเลยว่าผมไม่สามารถบอกได้ว่าทุกคนจะหลุดจากช่วงเนี้ยโดยใช้เวลาเท่าไหร่ถึงทุกคนจะออกจาก the dip นี้ได้นะครับซึ่งถ้าทุกคนดูตามกราฟเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าเฮ้ยกราฟมันสั้นๆเองนะครับแต่ผมจะบอกว่าถ้าเทียบกับชีวิตจริงนะมันไม่ได้สั้นแบบนี้นะฮะ ผมจะบอกว่า ไอ้ช่วงแรกที่เราเริ่มต้นเนี่ยนะครับมันอาจจะประมาณสัก 3 เดือนถึง 1 ปี 2 ปีอะไรประมาณนี้ที่เราแบบรู้สึกตื่นเต้นอยากจะแบบมาทำมาทำนะครับแต่พอผ่านจากตรงนั้นมาเนี่ยระยะเวลานั้นมาเนี่ยไอตอนที่เราอยู่ในช่วง The Dip เนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาเยอะนะอันนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่าทุกคนจะใช้เวลากี่ปีถึงทุกคนจะหลุดจากตรงนี้แล้วขึ้นไป นะครับคือหลุดจาก the depth เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปบนจุดสูงสุดอะไรแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ครับซึ่งทุกคนรู้แล้วว่าไอ้ช่วง the depth เนี่ยนะครับมันเป็นช่วงที่ทดสอบเราทุกอย่างนะครับซึ่งมันก็มีนะครับบางคนที่สามารถหลุดนะฮะจาก the depth ตัวนี้ได้ก็คือพยายามแบบ push ตัวเองเนี่ยนะครับฝึกฝนมุ่งมั่นนะครับทุ่มเทตัวเองเพื่อก้าวผ่าน the depth มานะครับค่อยๆค่อยๆเดินมาผ่านระยะเวลาปี 2 ปี 3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี 8 ปี 9 ปี 10 ปีอะไรเงี้ยก็จะค่อยๆขึ้นมาแล้วเห็นไหมทุกคนจะเห็นว่ากราฟมันจะเริ่มชันแล้วพอเราผ่านจุดนี้มาได้นะฮะ มันก็จะเริ่มขึ้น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 ไปเรื่อยๆแล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมบอกเลยว่าไอ้กราฟที่มันขึ้นชันไปเงี้ยก็คือมันเป็นช่วงที่เราเนี่ยเริ่มเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วพูดง่ายๆว่าเราแม่งเก่งนะครับเราเริ่มเก่งแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้ก็บอกเลยว่ากว่าเราจะเก่งเนี่ยก็ใช้เวลาเหมือนกันไม่ใช่แค่แบบว่าเฮ้ยทุกคนคิดไปเองนะคิดไปเองเออเองว่าเฮ้ยกูเก่งแล้วอะไรเงี้ยคือจริงๆอ่ะผมจะบอกว่ากว่าเราจะหลุดช่วง The Dip นี้ได้เนี่ยใช้เวลาเยอะมากนะครับบางทีอาจจะเป็น5ปี10ปีก็ว่าได้นะครับจะบอกทุกคนไว้นะฮะว่าระยะเวลาเนี่ยมันไม่ได้สั้นเหมือนในกราฟที่ผมยกตัวอย่างให้ดูซึ่งในชีวิตจริงเนี่ยมันยาวกว่านั้นเยอะเพราะว่าทุกคนจะต้องเจออะไรอีกเยอะระหว่างทางของการเป็นโปรแกรมเมอร์ของการเรียนรู้ในการเขียนโปรแกรมนะครับผม ทีนี้ครับมาดูช่วงที่3ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับช่วงที่3เนี่ยก็คือจะเป็นช่วงที่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพยายามฝึกฝนตัวเองสม่ำเสมอนะครับฝึกฝนพัฒนาตัวเองเรื่อยๆผ่านระยะเวลาที่ผมพูดมาเป็น5ปี10ปีอะไรเงี้ยนะครับเราสามารถที่จะขึ้นมาแบบนี้ได้คือกราฟมันจะชันมากแล้วจะทำให้เราเก่งขึ้นสามารถที่จะเรียนรู้เรื่องต่างๆที่เราอาจจะไม่ได้เคยเรียนรู้มาแต่เราสามารถทำมันได้ไวขึ้นแล้วก็เราสามารถทำในสิ่งที่เราเคยทำเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นพูดง่ายๆว่าเราเป็น expert ในเรื่องนั้นหรือว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นนะครับผมแล้วที่สำคัญเลยก็คือเราเนี่ยจะมี skill หรือว่ามีทักษะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีเพราะอะไรเพราะว่ากว่าที่เราจะมาถึงช่วงที่3เนี่ยครับมันผ่านระยะเวลาแบบนานมากนะก็คือระยะเวลาที่เราฝึกตนเจอกับความผิดพลาดมาครั้งแล้วครั้งเล่าซ้ำๆย้ำๆอยู่งั้นอะทำให้เราแบบมีความเข้าใจอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนกับคนทั่วไปหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นนั่นแหละอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนว่าทำไมทุกคนควรที่ต้องฝึกฝนตัวเองฝึกตนแล้วมีความอดทนมีความแบบพูดง่ายๆว่าอดทนอดกลั้นต่อทุกอย่างนะครับในชีวิตเลยนะฮะอันนี้ผมขอแบบลงไปเรื่องชีวิตด้วยนะไม่ใช่เรื่องแค่การเขียนโปรแกรมนะครับซึ่งตรงเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่ผมอยากให้ทุกคนรู้นะครับคนที่กำลังอยากจะเป็นโปรแกรมเมอร์หรือไม่จำเป็นก็ได้อันนี้คือมันเอาไปประยุกต์ใช้กับได้ทุกอย่างในชีวิตนะ ก็คือมันจะมีช่วงที่เนี่ยเริ่มต้นช่วงที่เราอยู่แบบวนๆเวียนๆนะครับในช่วงแบบตกต่ำผมไม่อยากพูดว่าตกต่ำอ่ะมันก็คือช่วงที่เราแบบเหมือนกับว่าหลงทางหรือว่ายังหาทางหาตัวเองอะไรไม่เจอเงี้ยมันก็จะวนๆอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเราพยายามนะครับฝึกฝนตัวเองแล้วก็พยายามแบบทำความเข้าใจสิ่งต่างๆอ่ะเราก็จะเริ่มแบบเริ่มเข้าใจแล้วก็สามารถขึ้นมาได้นะครับสามารถแบบผ่านช่วง The Dip มาได้นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าท้อนะครับอย่ายอมแพ้ถ้าทุกคนรู้สึกว่า ไอ้สิ่งเนี้ยนะครับมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากเก่ง ทุกคนอยากเป็นคนที่แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็น expert นะครับแน่นอนว่ามันใช้เวลานะ ผมไม่ได้บอกว่ามันแบบโหใช้เวลาปีเดียว 2 ปีแล้วทุกคนจะแบบเก่งโคตรๆอะไรเงี้ยทีนี้มาพูดต่อนะครับถึงช่วงที่ 3 นี้ก็คือที่ผมพูดไปอ่ะก็คือถ้าเกิดว่าเรามาถึงช่วงนี้ได้เนี่ยเราจะมีความสามารถพิเศษที่คนอื่นไม่มีนะครับมีความคิดอะไรที่เราเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นนะครับเพราะว่าเราผ่านช่วงแบบยากลำบากไงช่วงที่มันทดสอบสภาพจิตใจทุกอย่างอะนะครับถ้าเราขึ้นมาได้เนี่ยเราจะเป็นคนที่แตกต่างแปลกไปจากคนอื่นมากนะครับเพราะเราอดทนมาเยอะมากๆนะครับผมแล้วช่วงเนี่ยทุกคนเนี่ยจะเริ่มรู้สึกว่าไอ้สิ่งต่างๆรอบตัวทุกคนเนี่ยทุกคนจะรู้สึกว่ามันไม่ได้มีผลกับสภาพจิตใจของทุกคน ทุกคนจะเฉยกับมันมาก ไม่ว่าทุกคนจะไปเจอความล้มเหลวความผิดพลาดหรือว่าเรื่องใหม่ๆอะไรก็ตาม คือมันจะไม่เหมือนกับว่าช่วงเริ่มต้นแล้วก็ช่วงตอนที่อยู่ใน The Dip นะครับ คือช่วงนั้นเนี่ยบางคนรู้สึกว่าพอเจอปัญหาเจออะไรคือแบบอยากจะเลิกไปเลย แล้วก็เลิกนะครับ บางคนก็เลิก แต่ถ้าคนที่เดินมาต่อนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆพอมาถึงช่วงที่3เนี่ยคือเราจะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราสามารถที่จะแบบ enjoy กับมันอะต่อให้มันเป็นเรื่องที่เรารู้แล้วหรือว่าเราไม่รู้อะไรเงี้ยมันจะเป็นแบบเราจะมองมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราสามารถฝึกฝนตนเองได้ อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สุดยอดมากเลยนะ คือที่มันจะเกิดขึ้นกับทุกคนนะครับ เพราะว่าการที่คนมันจะคิดอย่างนั้นได้แล้วรู้สึกอย่างนั้นได้ แน่นอนมันต้องผ่านแบบช่วงเวลาที่มันอึดอัดอะกดดันอะไรต่างๆ ที่แบบเราเคยรู้สึกนะครับในช่วงแรกอะไรเงี้ยนะครับผมก็ตรงนี้ฮะก็เลยอยากจะบอกทุกคนไว้เลยนะครับว่าการฝึกฝนอะไรก็ตามนะครับ อย่างเช่น การเขียนโปรแกรมเนี่ยนะครับผมเนี่ยมักจะมีคนมาปรึกษาผมเยอะว่าผมเรียนรู้อะไรก็ตามเนี่ยผมรู้สึกไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมเลยอยากจะยกตัวอย่างแล้วก็อยากจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะว่ามันไม่ได้มีอะไรง่ายครับ คือที่ผมพูดอย่างเงี้ยเพราะว่ามันคือความจริงไงนะครับ เราต้องเผชิญหน้ากับมัน มันไม่มีอะไรง่ายเลยนะในชีวิตเนี่ย ยิ่งในการเรียนเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยคือ มันยากแล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการเก่งขึ้นอีกเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่าด้วยนะครับ แต่ตรงนี้นะครับฟังผมดีๆนะ ผมไม่ได้มาพูดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกท้อรู้สึกโอ้โห แม่งยากว่ะอะไรเงี้ย ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจในความจริงว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งคนที่มุ่งมั่นทุ่มเทตั้งใจเนี่ย ทุกคนสามารถเก่งขึ้นได้อยู่แล้ว อันนั้นคือเป็นเรื่องจริงนะครับ 100%ไม่ต้องมีแบบเคล็ดลับอะไรนะครับ แต่แน่นอนว่าคนที่จะอดทนไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยนะครับ ผ่านช่วงที่มันเป็น the dip ได้เนี่ย ก็คือจะต้องฝึกตัวเองนะครับ อยู่กับความคิดงงๆสับสนอะไรในตัวเองเนี่ย แต่เขาไม่คิดจะยอมแพ้ไงนะครับ ดังนั้นผมบอกเลยว่าทุกคนน่ะทำได้นะครับ ต่อให้ทุกคนมาดูช่องผม แล้วทุกคนไม่ได้จะเขียนโปรแกรมนะ ทุกคนจะเรียนรู้เรื่องอะไรก็ตามอ่ะ ทุกคนจะต้องผ่าน 3 ช่วงเนี้ยในชีวิตของทุกคนแน่นอนนะครับ ดังนั้นก็เลยอยากฝากทุกคนไว้ว่า ถ้าทุกคน อยากจะทำอะไรอย่างเช่นตรงนี้ผมขอพูดในเรื่องของการเขียนโปรแกรม ก็อยากให้ทุกคนฝึกฝนตัวเองนะครับพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ไม่หยุดที่จะหาความรู้นะครับถ้าเกิดเราอยากเป็นคนที่เก่งนะฮะแน่นอนทุกคนอยากเป็นแต่ใครล่ะจะอดทนใครล่ะจะพยายามแล้วก็ฝึกตัวเองให้แบบเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับแล้วผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเชื่ออย่างนั้นนะไม่ใช่แค่เชื่อในตัวเองนะแต่ทุกคนจะต้องเชื่อแล้วก็ลงมือทำด้วยมันถึงจะเกิดผลนะครับผมดังนั้นก็อยากจะฝากวิดีโอนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการการเรียนรู้ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็จำไว้เลยว่าอย่าไปมองว่ามันมีแต่เรื่องง่ายๆที่เราจะเจอในชีวิตนะครับเพราะว่าถ้าเราเจอแต่เรื่องง่ายๆเนี่ยแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเราเลยอะดังนั้นเราก็ต้องเจออะไรที่มันต้องมาทดสอบเราบ่อยๆอ่ะอย่างเช่นเรื่องของความยากต่างๆคือตรงเนี้ยผมอยากให้ทุกคนมองเป็นเรื่องปกติเลยแล้วทุกคนไม่ต้องไปกลัวมันนะครับเพราะเราจะต้องเจออยู่แล้วไงเรื่องความยากเรื่องความไม่เข้าใจความงงอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ฉลาดเราโง่เราไม่เก่งมันก็เป็นเพียงแค่กระบวนการที่เราจะต้องเจอแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรให้มันมากมายนะครับคิดว่าเราสามารถเรียนรู้ทุกอย่างได้ถ้าเราตั้งใจมากพอเราเข้าใจได้ทุกอย่างนะครับผมก็อยากจะฝากวิดีโอนี้ไว้ให้ทุกคนด้วยนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะฮะแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ